สนุกจัดเต็มโค้งสุดท้ายโดยช่อง7ล่าสุดสาวน้อยอ้อยควั่นรีรัน7วันรวดหลังได้รับกระแสตอบรับดีหลังจากหยิบละครสาวน้อยอ้อยควั่นรีรันมาประเดิมช่วงเวลาใหม่ที่ได้รับกระแสตอบรับดีต่อเนื่องเลยจัดเต็มขยายเวลาเอาใจคอละครให้ได้รับชมความสนุกโค้งสุดท้ายเต็มอิ่ม7วันรวดทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาและเสาร์อาทิตย์เวลา 17:15 น.สร้างขึ้นจากบทประพันธ์ของคำล่าเขียนบทโทรทัศน์โดยวรพันธ์ระวีโดยเป็นเรื่องราวของอ้อยควั่นพีพีพัชชาเด็กหญิงซึ่งเป็นลูกของเจ้านางน้อยบุญยวงลูกสาวของเจ้าเมืองชนกลุ่มน้อยที่หลบหนีการรุกรานแล้วถูกทำไม่ดีก่อนจากไปฝากลูกสาวไว้กับคนสนิทชื่อสางโดยการปลอมตัวเป็นสามัญชนปะปนอยู่ในค่ายของผู้คนแห่งหนึ่งในประเทศไทยจากเจ้านางน้อยต้องกลายมาเป็นนางสาวบุญยวงที่ลำบากยากแค้นรอคอยการคัดเลือกตัวไปประเทศที่3วันหนึ่งณัฐวุฒิมหาเศรษฐีอายุ20กว่ามีภรรยาชื่อสินีนาถแต่ทั้งคู่ไม่มีลูกจึงอยากมีลูกมากณัฐวุฒิได้รับณัฐธรซึ่งเป็นหลานของภรรยามาเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่แบบเบาะและรักเหมือนลูกณัฐวุฒิได้มาแวะเยี่ยมค่ายแห่งนี้เพื่อบริจาคและสิ่งของที่ให้กับค่ายแห่งนี้ณัฐวุฒิเป็นคนติดดินและชอบการเรียนรู้รักเด็กเขาจึงขอพักที่ศูนย์แห่งนี้โดยมีสางซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าผู้อพยพเป็นผู้ดูแลที่พักและอาหารสางได้พาเจ้านางบุญยวงมาด้วยเพราะเจ้านางรับอาสามาทำความสะอาดที่พักให้ณัฐวุฒิถึงกับตะลึงในความสวยงามใสซื่อของเจ้านางณัฐวุฒิหลงรักเข้าทันทีที่ได้พบโดยสางสังเกตเห็นความต้องการให้เจ้านางสุขสบายจึงเปิดโอกาสให้สนิทสนมกันโดยสางบอกประวัติของบุญยวงว่าคือเจ้านางน้อยของชนเผ่าที่อยู่ระหว่างชายแดนติดตามชมได้ในละครสาวน้อยอ้อยควั่น